หนึ่ง
อ่า
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเราทีมงานอปพรบางบอน
นะครับอันนี้
ร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
อันนี้ก็จะเป็นเรือนะเรือที่เราจะไป
ที่ จังหวัด
นะครับ
สิงห์บุรี ตำบลอินบุรีอำเภออินบุรี
ครับ
จังหวัดสิงห์บุรี
โอเค
ในวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบสาม
นะครับ เรือลำนี้นะครับกว้างประมาณเจ็ดเมตรเอ้ยยาวประมาณเจ็ดเมตรนะครับกว้างประมาณสองเมตร
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วก็ชุดได้ประมาณ
ครับตอนนี้
ร้อยห้าสิบชุดต่อต่อลำนะต่อลำ
ได้ รับของ บริจาคจาก
คนก็ลงได้ประมาณ
ท่านผู้มีจิตศรัทธา
เอ่อเจ็ด
ที่ร่วมบริจาคมาทั้งเขตบางบอนบางขุนเทียน
เจ็ดคนนะเจ็ดคนลงได้เจ็ดคนก็ นะสองลำนะ
บางแค
แล้ว
ร่วมกับ
ก็จะมีอีก
มูลนิธิธรรมประทีปสัมโพธิญาณสี่หน่วยงานนะครับเราจะลงพื้นที่จังหวัด
เออ
สิงห์บุรีอำเภออินบุรีเพื่อจะไปช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยในถุงยังชีพหนึ่งชุด
อันนี้ลูกพี่ทำงานเหนื่อยนะก็ต้องมีพักบ้างนะ
ในถุงยังชีพหนึ่งชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย
อ๋อพักบ้าง นะ ใครนะ
ข้าวสารหนึ่งถุงห้ากิโลปลากระป๋องสี่กระป๋อง
อ๋อนี่เมาเรือเหรอ อ๋อลูกพี่เมาเรือเนี่ย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อ นะฮะนี่ดูสภาพเมาจริงเลย
หก เกลือเออเกลือห่อหนึ่งห่อแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ยาพารา
โอเค เมาจริงเมาจริง อ่าใครใครรู้ว่าเมาเรือกินยาเลยนะครับ
ฟ้าทลายโจรยาแก้ไอ ยาแก้ท้องเสีย
ครับขอบคุณครับจุดรัฐมนตรีครับขอบคุณที่สละเวลามา
เจลแอลกอฮอล์ แมส น้ำยากัดเท้ายาหมอง
มาช่วยกันแพ็คสิ่งของนะครับเดี๋ยวยังไงก็วัน
เป็นต้นครับแล้วก็น้ำดื่มครับน้ำดื่ม
วันที่ ยี่สิบสองนะมาขึ้นของประมาณ
น้ำดื่มที่
เอ่อสิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะ
ผู้มีจิตศรัทธาเขาบริจาคมาแล้วก็จะใส่ถุง นะครับในนี้ก็จะมีถุงแล้วก็พร้อมกับน้ำที่เราได้รับมอบมาเราจะไปส่งให้ถึงมือ ของผู้ประสบภัยทุก ครอบทุกครัวเรือนครับ ประมาณ หนึ่ง พันสองร้อย ชุด จะได้ หนึ่งพันสองร้อย ครอบครัวครับ นี่ครับทีมงานกำลังแพ็คกันอยู่กำลังแพ็คกันอยู่นะครับ นี่ที่เราจะแพ็คเรายังไม่ได้แพ็คนะครับกำลังแพ็คอยู่มาม่าที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคมานะครับ ในกล่อง มีน้ำในชุดที่เราแพ็คเสร็จแล้วนะครับ แพ็คเสร็จแล้ว นั่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้ครับในถุงก็จะบรรจุอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ มัดรวมกันก็จะไปส่ง ให้ถึงมือผู้ประสบอุทกภัยทุกทุกพื้นที่นะครับในอำเภอ อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี นะครับ เอาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีรอนะครับวัน อาทิตย์ที่ยี่สิบสามเช้ามืดเราจะออกเดินทางประมาณตีสามออกจากบางบอนนะครับไปถึงนู้นก็ประมาณแปดโมงแล้วก็จะลงแจกเลย ไม่ใช่แค่ถุงยังชีพนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ชุดมีข้าวกล่องสำเร็จรูป สามเมนูไปแจกให้ท่านด้วยนะครับ นะครับทีมงานเรา อันนี้ก็เริ่มสำเร็จแล้วอันนี้สำเร็จแล้วครับ กองกองใหญ่ที่สำเร็จแล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับทับถมกันอย่างนี้ไม่แตกครับไม่มีของที่มันเสียหายนะครับ ไม่มีของที่เสียหายอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วในกองนี้ได้ประมาณเจ็ดร้อยแล้ว ได้ประมาณเจ็ดร้อยแล้ว ยังเหลืออีกนะครับ ทั้งหมดประมาณพันสองร้อยชุดนะครับ ประมาณหนึ่งพันสองร้อยชุด ครับก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วม บริจาคสิ่งของมาเพื่อช่วยเหลือ ชาวสิงห์บุรี อำเภออินบุรี นะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันครับคนไทยไม่ทิ้งกัน สำหรับภาพนี้เป็น วิดีทัศน์ที่ เราไปช่วยเหลือโรงเรียน โรงเรียนวัดปราสาท ตำบลอินบุรีอำเภอสิงห์บุรีเมื่อ วันอาทิตย์ที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ ท่านจะเห็นว่าชาวอินบุรียังเดือดร้อนอยู่ เยอะมากครับอยู่เยอะมาก รอเรานะครับเราจะเข้าไปภายในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนี้ครับ
คนที่รักถูกพรากไป คนที่เหลือทุกทน ก็ขอให้เชื่อแล้วกัน ในวันที่ใครก็มอง อีกหกสิบ